วันนี้เราจะพาไปชมวิธีขั้นตอนนะครับ การติดตั้งฟิล์ม อันดับแรกนะครับ อันนี้เราจะติดทางด้านหลังให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ก็คือต้องตรวจสอบไล่ฝ้าก่อนว่าไล่ฝ้าใช้ได้ไหมใช่ไหมครับสำหรับวิธีการตรวจสอบไล่ฝ้านะครับ เราก็ใช้หลังมือนะครับ อิงไปที่ผนังกระจกนะครับ ถ้ามีความอุ่นแสดงว่าฮีเตอร์ใช้งานได้ปกติครับ ขั้นตอนนี้จากการตรวจสอบไล่ฝ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราจะทำการ ลอกฟิล์ม ท่านต้องไม่ใช้ของมีคมนะครับไม่งั้นต้องระวังเลยเพราะว่าไอ้เส้นไล่ฝ้าเนี่ยมันเป็นบาร์บางๆ เดี๋ยวมันสามารถขาดได้นะครับ มีปัญหาได้ เดี๋ยวไม่คุ้มเอานะครับสำหรับการ ลอกฟิล์มเก่านะครับ อันนี้เราลงน้ำยาเพื่อ การลงน้ำยาเนี่ยจะทำให้ฟิล์มลอกง่ายขึ้นนะครับ วันนี้ผมก็เพิ่งจะได้รู้จริงๆนะครับ แล้วแต่เทคนิคกันแต่ละคนนะ แต่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ ช่างมาแง้มบอกกันนะครับ คือการบ่มฟิล์มให้ช่างมันให้ฟิล์มมันแกะง่ายขึ้นครับผม แล้วก็เริ่มจากมุมเลยครับ หามุมหาจุดดึงนะตอนนี้ แต่ดูท่าทางอันนี้นะครับ มันจะเล่นง่ายอยู่
อันนี้ก็เก่าแล้วพี่คุ้มเลยสองชั้นเลยครับขาดแล้ว
<laughs> ถ้ามันมาอย่างนี้ก็พอได้อยู่นะครับ แต่ถ้าดึงแล้วนี่ฉีกเป็นนั่นๆก็บางทีอาจจะเป็นฟิล์มยี่ห้อไม่ดีนะครับ หรือว่าฟิล์มแบบเสื่อมคุณภาพแบบสุดๆนะครับ ฟิล์มเสื่อมคุณภาพดูด้วยจากอะไรนะครับ ฟิล์มเริ่มเป็นริ้ว เป็นรอยย้วยใช่ไหมครับ แล้วมีอะไรแนะนำอีกไหมครับช่าง
อันตราย
อ๋อบดบังวิสัยทัศน์
ครับผม
อันตราย
ครับ
นะครับ เปลี่ยนไปเลย แล้วทำให้ อุณหภูมิภายในห้อง มันเย็นลงจริงไหมฟิล์ม
จริงครับ
จริง อ๋อนี่เขาแปะ2ชั้นเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ซึ่งอันนี้ฟิล์มมันเก่าแล้วว่าลอกออกมามันขาดเป็นเสี้ยวแล้วอะพี่ปกติมันจะดึงออกมาเป็นแผ่นเดียวกันเลยครับ
อ๋อ อันนี้ก็จะเล่นยากหน่อย
ครับผม
โอเค แสดงว่าฟิล์มอันนี้หมดอายุจริงๆนะครับ ถ้าดึงออกมากันอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ หลังจากการลอกเสร็จเนาะ